สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาที่วัดถ้ำเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ก็มากราบไหว้พระแม่กวนอิมเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ พระแม่กวนอิมจะอยู่ข้างบนวัดเขาเต่านะคะ ผ่านไปผ่านมามากราบไหว้มาสักการะบูชาท่านได้นะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศลิงนะคะ ปีนต้นไม้นะคะ ก็แอบถ่ายน้องลิงมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ น่ารักมากๆเลยละค่ะกำลังกินผลไม้นะคะ ตัวอ้วนเชียวค่ะลิงตัวนี้นะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนได้รับชมความน่ารักของลิงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าที่วัดถ้ำเขาเต่ากันแล้วนะคะ บริเวณด้านในก็จะมีภาพวิจิตรศิลป์มากมาย พร้อมด้วยทะเลที่สวยงามนะคะ ทุกคนวิวสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ที่วัดถ้ำเขาเต่านะคะ ทุกคนต้องกำลังจะพาทุกคนเข้าไปชมบริเวณด้านในวัดถ้ำเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะ ด้านในก็สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆถ้ำนะคะ อยู่ด้านในแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ด้านในก็จะมีความสวยงามลักษณะเหมือนถ้ำจริงๆเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปบริเวณด้านในกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีภูฉีกนะคะ ตระกูลฟิโรที่ต้องชอบมากๆเลยล่ะค่ะ ตระกูลนี้ก็จะสุดยอดจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความประหลาดใจนะคะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นวิวบริเวณด้านนอกของวัดถ้ำเขาเต่านะคะ วัดถ้ำเขาเต่ายังเดินไปที่หาดทรายน้อยได้นะคะทุกคน ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ วันนี้ต้องก็พาทุกคนมาชมวิวที่วัดถ้ำเขาเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ เอาวิวสวยๆ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ท่ามกลางความวุ่นวายนะคะ ของชีวิตก็จะยังมีที่สงบให้เราได้ท่องเที่ยวและก็ผ่อนคลายนะคะ กดติดตามกด